ดูตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ อันนี้คือมิ้นท์ดำนะคะ Black Mint นะคะ หอมมากนะคะกลิ่นเหมือนยาสีฟันเลยทุกคนแล้วดูนะคะ น้องเขาอยู่ในถุงนะคะ ดังนั้นเขาจะถูกจำกัดทำให้ยอดของเขาหรือสเตอรอนเขาไม่แตกนะดูนะคะ สวยมากๆเลยเดี๋ยวแนนต้องเปลี่ยนน้องลงในกระถาง 8 นิ้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ปุ๋ยที่แนนจะให้ก็คือปุ๋ยตัวนี้นะคะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ปุ๋ยขี้ไก่หมักไบโอแก๊สทุกคนสวยมากดูนี่นะคะ นี่อันนี้แหละที่แนนจะเลี้ยงเขานะคะ Black Mint นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้จัก Black Mint นะคะแนนบอกเลยว่า Black Mint เป็นสมุนไพรต่างประเทศที่มีกลิ่นหอมมากนะคะ คล้ายๆกับ Peppermint ค่ะ แต่ Black Mint ตัวนี้กลิ่นหอมจริงจังมากนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาไปทำ หมากฝรั่งนะคะ ใครที่เคยเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วได้กลิ่นหอมสดชื่นขึ้นจมูกแบบเย็นสบายนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Black Mint นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสรรพคุณอย่างอื่นที่สามารถ
ก็เทแขน
เอามาใช้ได้ก็คือ
อย่าเรียงกันนะเรียงจากทางนู้นเรียงเลย
เวลาที่กินแล้วเราจะทำให้เกิดความสดชื่นนะคะ
ใช่
แล้วก็เอามาทำเป็นน้ำที่มีกลิ่นหอมสดชื่นได้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะแนนจะ แขวนนะคะทำเป็นไม้แขวนประดับได้ด้วยนะคะ หอมๆแบบนี้เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ การปลูกพืชสมุนไพรนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้เลยแล้วก็สวยมากๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วการปลูกไม้แขวนนั้นจะใช้กระถาง 8 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวที่จะเอามาเป็นสารอาหารให้กับต้นไม้ในสวนของแนนก็จะเป็น ขี้ไก่หมักไบโอแก๊สนะคะ ตัวนี้ที่ใช้อยู่นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์และแชร์คลิปให้กับแนนค่ะ ใครที่ดูจบแล้วนะคะ อยากให้แนนปลูกผักตัวไหนให้ดู แจ้งแนนมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ